ไม่ได้ชอบคนแบบนี้แต่ชอบคนนี้
อืม
เรามาอ่านแล้วก็ตีความแบบเฮ้ยเออจริงนะแบบหมายถึงว่า ลักษณะคล้ายๆอ่ะแบบเนี้ยประมาณเนี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าไม่ใช่คนนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะ
อ่า
เออ ลุงหนูกำลังจะโอนตังค์แล้วนะหันไปอีกทีเพื่อนอุ๊ยแล้วตุ๊กกักกึกกักอะไรกึกกักหันไปอีกทีเพื่อนลงไปกองกับพื้นละ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชาว You2Play ทุกคนนะคะพวกเรา cumuu ค่ะ
คิวมูจาก kiddorecords ค่ะ
แบม cumuu ค่ะ
มาทา cumuu ค่ะ
มาจาก ชื่อก้อนเมฆค่ะชื่อแบบว่าชั้นบรรยากาศ
ชื่อของชั้นของก้อนเมฆค่ะมันจะมีชื่อของมันใช่
ชั้นก้อนเมฆใช่ ใช่
แล้วเหมือนคิวมูลัส
คิวมูลัส
มันมาจากคิวมูลัสอะค่ะ cumuu มาจากคิวมูลัส
เหมือน
แรกเริ่มอะเหมือนแบมอมาทารู้สึกว่าหาจุดร่วมกันที่จะตั้งชื่อวงใช่ไหมแล้วก็เลยเฮ้ยเราหน้ากลมเหมือนกันเลย
อืม
ก็เลยหาอะไรกลมๆหาอยู่หลายอย่างเลย จนแบบเอ้ยเมฆก็ดูน่ารักดีแล้วคิวมูลัสเนี่ยมันเป็นเมฆชั้นที่แบบปุกปุยที่สุดเป็นเมฆฝน
ที่มันแบบ มันกลมๆมันขดๆอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
หนูก็รู้สึกว่าแบบอะไรที่อยู่บนท้องฟ้ามันแปรเปลี่ยนไปหลายๆแบบเงี้ยมันก็เหมือนแบบเหมือนเราทำเพลงเนาะมันก็แบบมีได้หลากหลายอะไรเงี้ย
ใช่ หลายมูด
หนูว่ามันเหมาะดี
ค่ะ
ก็เลยเป็น cumuu ค่ะ ก็ถ้าเอาจริงๆก็ไม่อยากรู้จักเท่าไหร่
เอาไหมคะ เอาเฮ้ยเอา
เป็นเพื่อนที่คณะเดียวกันค่ะเรียน
ใช่ค่ะความจริงรู้จักกันแบบว่าที่มอเลยค่ะแบบว่า
มหิดลดุริยางค์เราเรียนมหิดลดุริยางค์มาด้วยกันรุ่นเดียวกันใช่
เรียนด้วยกัน <laughs> ตอนนั้นนั่งอยู่หน้าห้องจำได้เลยแล้วมาคะก็แบบว่านัดคุยแบบ
โทรหาเลยโทรอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ว่าแบบว่าเออจะมาคุยด้วยอยากคุยด้วยเรื่องวงอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าได้มานั่งคุยกันแล้วก็แบบมาทาก็เปิด list เพลงให้ฟังอะไรเงี้ยแบบว่าแล้วเราอะฟังเพลงคล้ายๆกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออน่าสนใจมาทาก็แบบว่าชวนมาทำวงค่ะ
ถูกต้องแต่ว่าก็ขอขยายนิดนึงตรงที่เหมือนแบบจริงๆรู้จักกันก่อนหมายถึงว่าก็เป็นเพื่อนเพื่อนกันมาเงี้ยแต่ว่าทำวงเนี่ยไม่ได้ทำตั้งแต่แรกสุด
ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
พอเหมือนพอรู้จักแต่ว่าการจะชวนมาทำวงคือเหมือนมาทาไปอินแบบศิลปินคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแบบเขามีเสียงหรือโทน
อืม
mood ของเสียงบางอย่างที่แบบ เออมันมีความที่แบมมีเหมือนกันอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็เฮ้ยเออลืมเนี่ยต้องคนนี้ละ
เพิ่งนึกออกแบบอยู่ด้วยกันมานานแล้วแต่เพิ่งนึกละ
ต้องคนนี้ละ ไปตอน
แล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
ไปน้อยใจซะแล้ว
แล้วเล่นแล้ว
แล้วเห็นเมื่อกี้บอกว่าชอบเพลงแนวแนวเดียวกันชอบแนวไหน
ก็มีความหลากหลายเหมือนกันนะแต่ว่าก็จะมีตรงกลางกันอยู่อย่าง
ใช่
ก็หลักๆก็น่าจะเป็นเพลงป๊อปฟังสบายแหละ
ป๊อปใช่แบบว่าชอบ
ก็จะมี
easy listening อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าเพลง ป๊อป R&B Soul อะไรเงี้ยค่ะแบบว่า
ใช่มันก็จะมีโทนนั้นด้วยมันจะเป็น
ใช่
K indie อย่างเงี้ยก็เราก็ได้หลากหลายค่ะ <laughs>
ใช่
แค่มองหน้าก็หาแล้ว
ทำไม มา
อ่ะหนูก่อนเลยหนูว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้น
มาทากัน
คือหนูยืนซื้อลูกชิ้นกันอยู่หน้าเลิฟอีทนั่นแหละวันนั้นเข้าไปที่ค่ายหนูก็ยืนลุงแบบ ลุงหนูกำลังจะโอนตังค์แล้วนะหันไปอีกทีเพื่อนอุ๊ยตุ๊กกักตุ๊กกักอะไรกึกกักหันไปอีกทีเพื่อนลงไปกองกับพื้นละ ลงไปแบบเออเออเออเดินมาแบบ4-9อ่ะจากเลิฟอีทเดินมาลุงขายลูกชิ้นมันล้มลงจากฟุตบาทลงไปที่พื้นก็คือซุ่มซ่าม number one
แล้ว
ที่หนึ่ง
เราเขาพูดมาขนาดนี้แล้วเรามีโต้กลับบ้างไหมคะ
ความจริงหนูก็ มีอยู่ค่ะ <laughs> ก็คือแบบเวลามาทาไปที่ไหนต้องลืมของไว้ที่นั่นทุกที่แบบว่าต้องทิ้งความเป็นมาทาไว้
หลงเหลือไว้
ทุกแบบว่าต้องหลงเหลือไว้ตลอดแบบทุกครั้งแบบจริงๆไม่ว่าจะเป็นแหวนเอยกีตาร์เอยทิ้งไว้โอ้โห
ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เราลืมได้หมด
กระเป๋าตังค์ มีหมดเลยค่ะ
กีตาร์อันเบลเลอร์ยังลืมได้อะ
ล่าสุดในรถหนูก็ลืมกระติกน้ำแล้วก็
เออใช่
<laughs> ใช่ยังไม่รู้ ใช่ในกระติกน้ำ <laughs> จำได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเพิ่งรู้ตัว
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปเอาคืน
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นเพลงของคนรักเดียวใจเดียว
อืม
เดียวใจเดียวก็แบบว่า ถึงเธอมีฝาแฝดฉันก็แยกเธอได้ก็คือหมายถึงว่าแบบ
ไม่ว่าจะคล้าย
ไม่ว่าจะใครอ่ะไม่ว่าจะใครบนโลกใบเนี้ยถึงจะคล้ายถึงจะเหมือนถึงจะอะไรแต่ถ้าไม่ใช่เธอก็ไม่ใช่รักแค่เธอคนเดียว
ๆไม่ใช่
แค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ใจฉันไป ยิ่งได้มองเท่าไรเท่าไรก็ยิ่งเป็นเธอ ถึงเธอมีฝาแฝดฉันก็อยากจะได้
เหมือนจะโรแมนติกมากนะแต่
ใช่แต่ความจริง
ทวิตเตอร์ค่ะ
เจอในทวิตเตอร์
<laughs> เจอในทวิตเตอร์ค่ะ
<laughs> เจอคำคมในทวิตเตอร์เนาะว่าแบบ
มันเป็นใช่มันเป็นกึ่งกึ่งคำคมเนาะเป็นประโยคว่าไม่ได้ชอบคนแบบนี้แต่ชอบคนนี้
อืม
เรามาอ่านแล้วก็ตีความแบบเฮ้ยเออจริงนะแบบหมายถึงว่า ลักษณะคล้ายๆอ่ะแบบเนี้ยประมาณเนี้ย
อืม
แต่ว่าถ้าไม่ใช่คนนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะ
เอ
อ่า
เอ อ
อถึงแม้ว่าจะเหมือนกันแต่ก็
ถ้าคล้ายๆยังไงก็ไม่ใช่
เออ
เออ
เรา mark เราแบบเราล็อกมงไปแล้ว
ล็อกมงใช่แล้วก็เลยเหมือน
<laughs> ยังไงก็เป็นเธอ
เนี่ยพอได้คอนเซปต์นี้มาก็มาต่อยอดแล้วก็เอ้ยฝาแฝดเออแบบมาคิดถึงคนที่เขามีแฟนเป็นฝาแฝดอะไรเงี้ยว่าแบบเขาจะรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยเพราะยังไงเขาคงไม่ได้ชอบทั้งคู่อยู่แล้วถูกป่ะคะเออเขาก็คงแบบเออถึงเธอมีแฟนฉันก็แยกเธอได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนการเปรียบเทียบเนาะเธอมีคนเดียวบนโลกใบนี้อะอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม ปกติไม่เคยเจอแบบว่าพร้อมกันปกติจะแบบว่าโฟกัสไปที่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วเดียวเลยเดียว
แก
เราไปทาง แบบคนดี
เอ้ย
คนดีมง ลงพอง
แล้วมาทามีวิธีไหมแบบเฮ้ยเราเคยไปเจอคนแบบเฮ้ยไม่ถูกเลย
ประสบการณ์ไม่มีเพราะว่าก็เป็นคนดีเหมือนกันค่ะ
อืม
คือหนูว่ามันต้องลองคุยกันแหละใช่ไหมล่ะมันก็ต้องลองคุยกันดูว่าเอ้ยคนไหนจะเป็นผู้ชนะ
อืม
<laughs> เอ้ยไปทางแข่งขันไปแล้ว
ทำความรู้จัก
ใช
ทำความรู้จัก่ใช่
มิกเพชร
มิกเพชรภูมินะคะคนนี้เขาเซเลบสุดๆเขาฮอตเลยหลังจากที่เขาเป็น
ใช่
arranger ของเพลงดาวหางฮันเล่โทรไปก็ไม่ค่อยรับแล้ว มิกฉันจะฝากคลิปนี้ไปถึงคุณรับโทรศัพท์ด้วย และอีกคนนึงคือใคร
อีกคนนึงพี่โฟร์นะคะชื่อโฟตี้เป็นโปรดิวเซอร์หน้าใหม่ละกันแบบว่า
พี่โฟร์ตี้ เป็นเพื่อนกันหมดเลยใช่รุ่นเดียวกันเรียนด้วยกันมา
ใช่เป็นเพื่อนเพื่อนกัน <laughs>
แต่ว่าก็เหมือนเพราะว่าเพื่อนๆเก่งอะค่ะทั้งโฟร์แล้วก็มิก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เหมือนเราทำด้วยกันมาจนมันคลิกจนมันรู้หมดแล้วอะไรเงี้ยเหมือนอันนี้ก็จะเป็นคนแบบว่าทาง cumuu ก็จะเป็นคนขึ้นเพลงมา
อืม
เอาคอนเซ็ปต์ไปเสนอแบมช่วยกันเขียนอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปหาเพื่อนๆให้แบบ
อืม ใช่
เรามาคุยกันตรงกลางกันมีใครมีไอเดียในการ arrange ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าในการตัดสินใจสุดท้ายก็คือเป็นมาทากับแบม
อืม ใช่
ใช่ วันเจอแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ใจฉัน
แค่เธอคนเดียวเท่านั้น ที่จะได้ใจฉันไป ยิ่งได้มองเท่าไรเท่าไรก็ยิ่งเป็นเธอ ถึงจะมีฟ้าแฝดฉันก็อยากจะได้ ไม่ได้ชอบคนแบบนี้แต่ชอบคนคนนี้รู้ไหมเธอ แค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะได้ใจฉันไป ยิ่งได้มองเท่าไรเท่าไรก็ยิ่งเป็นเธอ ถึงเธอ
ขอพูดถึงเพลงที่สองบ้างเพลงอธิษฐานกับดาว
เพียงแค่จะสบสายตา ยังหลบทุกครั้งเพราะกลัวว่าคำนั้นที่ซ่อนไว้ฉันเผลอพูด
เพลงนี้จะแบบว่า พูดถึงเราแอบรักใครสักคนแล้วแบบว่าเราไม่กล้าที่จะบอกออกไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่า
แต่เราก็เลือกที่จะสารภาพ
ใช่ ใช่
แต่พอสารภาพไปก็ไม่รู้เราก็ลุ้นในคำตอบเขาอีกเราก็เลยทำได้แค่
ใช่ อธิษฐานกับดาวค่ะ
อธิษฐานขึ้นไปบนฟ้า ขอดวงดาราได้โปรดให้เธอรับรักฉันได้ไหม อธิษฐาน
คือหนูว่าเป็นอะไรที่หลายคนน่าจะเคยเจอเนาะยังไงคนเราต้องมีแบบ puppy love หรืออะไรแอบรักใครมันต้องมีอยู่ละ
อืม
แล้วก็บางทีมันอยู่อาจจะอยู่ในสถานะอะไรบางอย่างที่แบบเราอาจจะยากที่จะสารภาพออกไปอย่างเงี้ย
อืม
หนูว่าทุกคนต้องเคยเจอเคยไหม
เอาจริงก็มีค่ะแต่ว่า
ใช่ไหมมันก็ต้องเคยเจอกันบ้าง
ใช่มันก็มีกันทุกคนใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใครอินนะคะ
ไปฟังได้
อธิษฐานกับดาวค่ะ
ขึ้นตรงนี้
ให้ มันค้างและคาในใจ
จริงๆก็มันแล้วแต่เคสมากๆนะ แบบ ประเมินความเสี่ยงกันดูนะ <laughs> ว่าสารภาพดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ในเพลงเนี่ยเราเล่าถึงคนที่กล้าที่จะสารภาพ แล้วก็ยอมรับมันไว้ไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงใช่มันก็เป็นความกล้าหาญนะจริงๆแล้วอะ
อืม
เราก็จะนับถือใจพวกคุณมาก
อืมสุดท้ายแบบว่าการพูดไปอาจจะดีกว่าการที่เราเก็บไว้คนเดียวก็ได้
เออไม่งั้นมันก็คาใจใช่ไหมล่ะ
ใช่เราแบบว่าอย่างน้อยเราก็ได้พูดไปครั้งหนึ่งในชีวิตเลย
เราก็ไม่รู้
อธิษฐานขอดาวดวงนั้นให้ใจของเธอ และฉัน ได้โปรดตรงกันขอได้ไหม
จริงๆก็มีคุยๆอยู่บ้างค่ะแต่ว่าก็ ถ้ายอดเพลงมันปังเนี่ยมันอาจจะเร็วขึ้น
ใช่ถ้ามันมาก็อาจจะได้รับชมกัน
ได้รับชม
ฝากด้วยนะคะ
อธิษฐานขึ้นไปบนฟ้า ขอดวงดารา ได้โปรด ให้เธอรับรักฉันได้ไหม อธิษฐานขอดาวดวงนั้น ให้ใจของเธอ และฉัน ได้โปรดตรงกันขอได้ไหม ให้ฉันไม่ต้องแอบรักข้างเดี
เพราะว่าคืนนั้น
ยว ดาวได้บอกฉัน
ดาวได้บอกฉัน
หากไม่พูดไปฉันคงเสียใจ เพราะว่าคืนนั้น
เพราะว่าคืนนั้น
ดาวได้บอกฉัน
ดาวได้บอกฉัน
หากไม่พูดไป
ก็ฝากเพลง Only You Look Like My Boo หรือว่าเพลงฝาแฝดของ Cumuu แล้วก็เพลงอธิษฐานกับดาว Bless Me ของ Cumuu ด้วยนะคะ
ฟังเพลงนี้แล้วก็ติดตามพวกเราได้นะคะที่ YouTube kiddorecords นะคะหรือว่าช่องทางของส่วนตัวของ Cumuu เองนะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram อะไร search qmu.official นะคะ
เพราะว่าคืนนั้น ดาวได้บอกฉัน หากไม่พูดไป